พ่อเฟียงด้วย
ซื้ออาหารให้นกไหม
ตอนนี้ใบหม่อนกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังแกะไข่อยู่ค่ะ
ไข่อะไรคะ
อยู่ดอน ไข่นกกระทาค่ะอยู่ดอน
อ๋อ
ดอนหอยหลอดค่ะ
อ๋ออยู่ดอนหอยหลอด
ตัวเป็นยังไง
เพื่อสวัสดีค่ะ
เห็นตัวมันไหม
ผมชื่อเด็กหญิงยาดานามสกุลคงเปี่ยม
นกกระทาน่ะเห็นตัวมันไหม
อ่า
นกเต็มเลยค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ใช่
โอ้โหดูนกสิเนี่ย
มีเรือด้วยค่ะ มีเรือเยอะเลยค่ะ
ไหนคะเรือพ่อยังไม่เห็นสักลำเลย
นู่นไงมองไม่เห็นหรอก
โอ้โหไกลมาก เรืออยู่ไกลมากเลยใบหม่อนเห็นได้ไงนะ
ก่อนเห็นเล่นอยู่ เรือดำน้ำ